ครับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ไปซื้อพัดลม ไอเย็นมาจากร้านของเก่านะครับทุกคน ตัวละแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวลองมาดูและลองซ่อมดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหมครับทุกคนอันนี้ข้างหน้านะครับทุกคน มาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวขันน็อตเราลองเปิดเข้าไปดูนะครับ โอ้โหยังไงเดี๋ยวต้องแกะออกมาทำความสะอาดก่อนนะคุณมีหนูมี ขยะเต็มเลยเดี๋ยวผมรื้อออกมาทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะซ่อมกันยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ครับเดี๋ยวเราต้องถอดทั้งหมดออกเลยนะครับเพื่อล้างแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเหม็นมากเลยครับสายไฟสายเฟยนะ ช่วงนี้ผมก็งานเยอะทุกคนเลยไม่ได้มีเวลาอัพคลิปวิดีโอเลยมีออเดอร์พัดลมเต็มไปหมดเลยทุกคน นะครับออเดอร์อากาศมันร้อนนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขอซ่อมพัดลมไอน้ำก่อนเดี๋ยวต้องถอดออกหมดเลยรื้อออกหมดเลยทุกคน แล้วก็เอาออกมาล้างแล้วก็ประกอบใหม่เพราะเหม็นมากเลยครับ ล้างก่อนแล้วค่อยซ่อมนะครับทุกคนนะ ครับสำหรับที่เรา รื้อแล้วก็ถอด ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ออกหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกัน สาเหตุ ผมยังไม่ได้เช็คไม่ได้วัดอะไรเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรแต่เจอแต่ว่าหนูมันกัดสายไฟขาด เต็มเลยแล้วก็ต่อสายไฟตรงที่หนูกัดนะครับนี่ครับไม่เอ่ย เดี๋ยวลองมาประกอบและ ก็ลองเปิดกันดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรตรงไหนมันเสียไหม แต่ผมคิดว่าถ้าหนูมันกัดสายไฟมันน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ มันเสียแล้วเขาก็ทิ้งนะครับ เดี๋ยวมา ลองประกอบกันเนาะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์พัดลมนะครับ ครับล้างละเอียดเลยนะครับทุกคนอ่า เดี๋ยวลองมาประกอบกันเนาะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอะไรเสียตรงไหนหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวผมถอดไฟออกหลอดหนึ่งเนาะเพราะมันแจ้งเกินมันมองไม่เห็นแสงไฟ ครับพอดีต่อวงจรอะไรเสร็จหมดแล้วแต่ว่าทีเนี้ยลองเปิดนะครับอันนี้ตุ่มเปิดครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมีแต่เสียงครับแต่พัดลมไม่หมุนนะครับเห็นไหม ครับไฟเข้าปกติทุกอย่างแต่พัดลมไม่หมุนนะครับผม เอ่อทำไงดีถอดปลั๊กก่อนแป๊บนึงแล้วไปดูแนวการทางการซ่อมครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ครับ สรุป ลองซ่อมลองไล่แผงวงจรทั้งหมดแล้ว ครับตัว ไอ ซี มันเสียนะครับ เดี๋ยวต้องสั่งอะไรก่อนนะครับเบอร์นี้นะครับ แต่ว่าระบบ มอเตอร์อะไรตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็ ตัวสวิง มอเตอร์สวิงอะไรพวกนี้ครับยัง ใช้ได้อยู่ นะครับ เห็นไหมเอ่ย ลองเดี๋ยวผมลองเปิดอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะ เปลี่ยน ไอ ซี หรือว่าจะใช้เป็นแบบตุ่มกดแมนนวลแทนนะครับ เพราะนี่เป็นของเราเองเนาะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ เป็นไงครับ เย็นมากครับ เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับ แล้วก็ลองใช้ระบบ ทำความเย็นของเขาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองประกอบก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรา ประกอบและเปิดแล้ว ลองดูความเย็นครับเย็นมากเลยนะครับ อ่า เรียกไอเทสมันหรือไฟ ครับพัดลมไอเย็น อันนี้เป็น step แรกครับของ อี พี แรกครับ คือ ทำให้มันติดแล้วก็ใช้ความเย็นอุณหภูมิปกตินะครับ ที่มันจะทำให้เย็นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อี พี สองไปเจอกันคือ ทำให้มันเย็น น้องๆแอร์ครับ อุณหภูมิน่าจะ น้องๆแอร์ครับ ความเย็นเดี๋ยวใส่ชุดวงจรทำความเย็นเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น อี พี สองนะครับ ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะไปซื้อพัดลมไอเย็นร้านของเก่ามาซ่อม ก็ลอง เช็คดูมอเตอร์ดูอะไรว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ถ้างั้นมันจะซ่อมไม่ไหวนะครับทุกคน ไอตัวนี้เดี๋ยวผมรอ ตัว ไอ ซี ก่อนนะครับ สั่งมาแล้วครับ ไอ ซี มันเสียครับ ชุด เมนบอร์ด ไอ ซี เสีย ถ้าสั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาประกอบพร้อมกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ